เข้าสู่วันที่ สาม ของทริปมาเก๊าแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวฝั่งโคไทยกันนะคะวันนี้อากาศค่อนข้างอ่อมมากเลยค่ะ
วัน
กว่าจะออกจากโรงแรมได้ต้องทำใจสักพักเลยที่สุดเราก็ตัดสินใจขึ้นรถบัส
ใน
แล้วก็ไปเริ่มต้นกันที่ Studio City นะคะตั้งของชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในมาเก๊าเลยค่ะ
ที่ เดิน
ต่ออีกนิดหน่อยเราก็สามารถไปถ่ายรูปกับหอไอเฟลที่ The Parisian กันได้นะคะ ไม่ต้องไปถึงฝรั่งเศสก็ได้ feel โรแมนติกแบบสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนใหญ่แถวนี้เขาจะสร้างเป็นเมืองจำลองของยุโรปกันนะคะ ทุกแลนด์มาร์กก็จะรวมห้างคาสิโนแล้วก็โรงแรมไว้ในที่เดียวกันเลยค่ะเก๋มาก หลังจากถ่ายรูปเต็มอิ่มที่ The Parisian เราก็เดินข้ามถนนต่อไปที่ TheLondoner กันค่ะ เขาว่ากันว่าที่นี่สร้างบิ๊กเบนได้ขนาดเท่าของจริงในกรุงลอนดอนเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีรถบัสสองชั้นสีแดงที่เหมือนกับในลอนดอนอีกด้วยค่ะทำถึงมาก หลังจากเดินทั่วห้างแล้วเราก็ไปต่อกันที่ The Venetian กันค่ะ ที่นี่เขาจะสร้างเป็นเมืองเวนิสจำลองที่มีเรือกอนโดล่าบริการอยู่เสมือนจริงเลยค่ะจนเหนื่อยแล้วก็แวะพักชิมทาร์ตไข่อันเลื่องชื่อกันซะหน่อยยังไม่ลืมที่จะแวะซื้อชานมมาเก๊าสุดแปลกใหม่
เดิน แต่ยัง ก่อนจะกลับไปพักผ่อนเอาแรงเพื่อเที่ยวต่อ
พรุ่งนี้เราจะไปไหนฝากติดตามใน อี พี ห้า กันด้วยนะคะ